สวัสดีจ้ะยายล้างถ้วย คือเก่า หนาวปานใดยายก็ล้างถ้วย น้ำยาล้างจานทำเอง เฮ็ดเองไป บักนาวมันหลาย บักนาวมันหลายยายเลยเฮ็ดเอง เฮ็ดแบบง่ายๆล่ะค่ะ ยายเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบง่ายง่าย อยู่ง่ายๆกินง่ายๆค่ะเพื่อนค่ะ ดูง่ายๆกินง่ายๆเนาะปวดหลังปวดเอวอยู่เด้ค่ะ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ ยายก็ปวดหลังปวดเอวอยู่ ปวดหลังปวดเอวก็ลุกมานึ่งข้าว พ่อใหญ่ไปซื้อเนื้อมาก้อยว่าซั่น ถามว่าเจ้าสิไปนำข่อยบ่เฒ่าโอ้ย บ่ไปแล้วล้างถ้วยไว้ท่าพ่อใหญ่ซะตัว เราสิได้ซื้อเนื้อมาก้อยเนาะ เพื่อนขา สองคนตายาย ซื้อเนื้อมาก้อย 7 วันอาบน้ำคนเดียว พ่อใหญ่ไปซื้อเนื้อแล้ว เสียงรถออกบ้านแล้ว เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ก้อยเนื้อกินสองคนตายาย ตักก็มาแล้ว ไก่ตักตักก็มาแล้ว น้องเหมียวบ่ทันมาอยู่ ไก่ตักตักก็มาแล้ว ยายก็สิทอดลูกชิ้นกินเถอะเด้อ ล้างเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมยายเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ